รอลุ้นย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า แอสตันวิลล่าตกเป็นข่าวพร้อมไล่ล่าตัว ดูซานวลาโฮวิช กองหน้าของยูเวนตุส โดยวลาโฮวิชมีโอกาสถูกยูเวนตุสปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังบทบาทในทีมลดน้อยลง และตอนนี้ความหวังในการทำประตูก็ไปอยู่ที่รองดานโกโลมูอานี่ ดาวยิงที่ดึงมาจากปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยสัญญายืมตัว ซึ่งทีมทอล์กรายงานว่าแอสตันวิลล่าเป็นทีมล่าสุดที่พร้อมแย่งชิงตัววลาโฮวิชในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตาม ยังมีอาร์เซนอลที่สนใจในตัววลาโฮวิช และยังคงติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ตีโน่ ลิฟาเมนโต แบ็กดาวรุ่งชาวอังกฤษ กลายเป็นแกนหลักของนิวคาสเซิลนับตั้งแต่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตัน โดยที่ฤดูกาลนี้ลงตัวจริงในลีกถึง ยี่สิบเอ็ด นัด และด้วยฝีเท้าที่ยกระดับขึ้นต่อเนื่อง ทำให้เขาได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังมองหาแบ็คขวาคนใหม่มาทดแทนคายวอลเกอร์ อย่างไรก็ตาม ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่า นิวคาสเซิลไม่มีแผนที่จะพิจารณาข้อเสนอใดๆ ที่ยื่นซื้อลิฟาเมนโตในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะวางตัวนักเตะเป็นหนึ่งในอนาคตของทีม ทั้งนี้ ลิฟาเมนโตยังมีสัญญากับนิวคาสเซิลยาวจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด กาบี้หายเจ็บกลับมาลงสนามให้กับบาร์เซโลนาในเดือนตุลาคมปีที่แล้ว แต่ยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ โดยออกสตาร์ทในลีก เจ็ด นัด และมีถึง เจ็ด นัดที่เป็นตัวสำรอง ทำให้กาบี้ไม่ค่อยโอเคกับสถานการณ์ของตัวเอง ซึ่งเอลนาซิอองนาว สื่อของประเทศสเปนรายงานว่า ปารีสแซงต์แชร์กแมงให้ความสนใจในตัวกาบี้มาระยะหนึ่งแล้ว และพร้อมทุ่มข้อเสนอก้อนโต ดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ถ้าหากกาบี้หมดความอดทนกับสถานการณ์ของตัวเอง อูโกลาซันอาจเป็นตัวทำเงินรายต่อไปของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต โดยแฟรงก์เฟิร์ตจ่ายเงิน เก้า ล้านยูโร ดึงลาซันมาจากเมาโม่ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เขาก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของอินทรีแดงดำทันที และได้สร้างความประทับใจด้วยการทำ ห้า ประตู จากการลงเล่นทุกรายการ สามสิบสอง เกม ในฤดูกาลนี้ จนได้รับความสนใจจากสโมสรพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นต้น ซึ่งล่าสุดคริสตอฟมิเชล ผู้สื่อข่าวสปอร์ตวันรายงานว่าแฟรงก์เฟิร์ตพร้อมพิจารณาปล่อยตัวลาซันย้ายสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้ ถ้าหากมีข้อเสนอมูลค่า หกสิบ ล้านยูโร ถึงสโมสร คาร์ลไฮน์ รุมเมนิเก้ ผู้บริหารบาเยิร์นมิวนิกประกาศว่าทีมของเขาต้องการเซ็นสัญญากับฟลอเรียนเวียตซ์กองกลางของเลเวอร์คูเซ่นในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตาม ยังมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชื่นชอบนักเตะมานาน และเรือใบดูเหมือนจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการเซ็นสัญญากับเวียตซ์หลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งอาจทำให้เจมส์แม็กอาร์ตี้ต้องย้ายออกไป